กกต.แถลงอนาคตใหม่ชนะเลือกตั้งซ่อมเชียงใหม่ทำให้บางพรรคได้สสเพิ่มและพ้นจากสส ตามที่คณะกรรมการการเลือกตั้งได้สั่งให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงใหม่เขตเลือกตั้งที่แปดใหม่เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมานั้นสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งขอเรียนว่าการดำเนินการจัดการเลือกตั้งในเขตเลือกตั้งที่แปดใหม่เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้งที่แปดจังหวัดเชียงใหม่ได้ดำเนินการรวบรวมผลคะแนนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้งเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วปรากฏว่านางสาวศรีนวลบุญลือผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคอนาคตใหม่ได้คะแนนสูงสุดจำนวน เจ็ดหมื่นห้าพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด คะแนนทั้งนี้ในเขตเลือกตั้งที่แปดมีผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งจำนวน หนึ่งแสนหกหมื่นสามพันสามร้อยยี่สิบสาม คนมีผู้มาแสดงตนจำนวน หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสามสิบสอง คนและผู้มาแสดงตนคิดเป็นร้อยละเจ็ดสิบแปดอย่างไรก็ตามที่มีกระแสข่าวว่าพรรคพลังประชารัฐและประชาธิปัตย์จะได้สสสมาชิกแบบบัญชีรายชื่อเพิ่มเติมพรรคละหนึ่งรายจากการคำนวณสสบัญชีรายชื่อนายแสวงบุญมีรองเลขาธิการกกต.เผยว่าเมื่อมีการเลือกตั้งครั้งใหม่จะทำให้สัดส่วนสสบัญชีรายชื่อแต่ละพรรคเปลี่ยนแปลงไปยืนยันว่าการคำนวณสสบัญชีรายชื่อเป็นไปตามกฎไม่มีสูตรการคำนวณใดๆส่วนสสพรรคที่จะต้องพ้นสภาพจากการคำนวณสัดส่วนสสบัญชีรายชื่อใหม่นั้นรัฐธรรมนูญได้ให้การรับรองไว้แล้วว่าโดยสมาชิกภาพสสจะพ้นเมื่อมีการคำนวณสัดส่วนสสบัญชีรายชื่อใหม่โดยทำหนังสือแจ้งไปยังพรรคการเมืองต่างๆได้ทราบจินิตาศรีสุริยวงศ์ผู้สื่อข่าว Chiang Mai News รายงาน